เราจะเล่นหลังตายแบบทำความท้าทายกัน เอา แค่สิทธิ์เกมโดยไม่ทำให้ผู้เล่นทุกคนตายโอเค เราไปเจอกันในเกมนะ เข้ามาในแมปแล้ว ก็เอาทองไปขาย ตามคอนเซ็ปต์เกม แล้วก็เก็บเงิน ไปซื้อ ของ ไป ซื้อถ่าน ซื้อ ถ่านอีก โอ้ไม่พอแล้วปืน35 บาท ปืน35 บาทอะ มีเงินไม่พอ35งั้น ซื้อท็อตไป ซื้อท็อตหรือ จำจีมะ จำจีมะเขือเปาะแปะกะเทาะหน้าแว่น ได้ลูกกง ไป แล้วก็เอาเชื้อเพลิงไปเติมให้รถเรา แล้วก็สมุดเจอการรักษา ตึ๊บตึ๊บโอ้ยโอ้ย ตึ๊บตึ๊บ วาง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  เอามาใส่แล้วก็ เอามา ใส่ แล้วก็เอามา ติด ปึ๊บ เอา ปึ๊บ ตึ๊บ เอียงตัวเข้า เอามา ชึบ แล้วก็ ไม่ปิด ปึ๊บเดี๋ยว ปึ๊บ ได้แล้วรถไฟของเราแล้วก็เอียงตัวเข้านี่ เอียง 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 เอียงออกยังเอียงได้เลยเอียงเข้าทำไมไม่ได้ ฮะ เอ้า สมุดมันขี้กากเกินไปแล้วต้องปิดใหม่ อ่ะ ถ้าเราเอียงตัวเข้าตรงนี้เอาก็ได้ เฮ้ย ทำไมวะ กว่าจะได้เนี่ย ง่ายๆไป ปูนปูน รถไฟจึกกระชักจึกกระชัก คนถูกบ้านที่เห็น หยุดไม่ได้ หยุดได้ ของหลุดอะไรวะ แล้วก็เอามา รถไฟอืด ได้ละ ทำไมรถไฟมันอืดวะ ไม่เป็นไรเนาะ เมื่อกี้มันรถไฟมันอืด อืดแอดแอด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 เลย เฮ้ยยูนิคอร์น เฮ้ย ยูนิโค ยูนิโคหายากนะ ไล่ตอนให้แบงงนให้ได้ แม่งเอ้ยมืด โห ยูนิโค ไปไปไป ผมจะเอาศพมันมา ขายหนีกูทำไมไหลเฮีย กลับรถไฟแล้ว มืดละ มันอู้มันอู้ มันมา มันมา มันอยู่ไหนไม่รู้เที่ยวรู้เสียงเพลง
อะไรอ่ะ
เสียงเพลงที่หมาป่ามันจะมาล่าหนู ไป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 
เดี๋ยวไปก่อน
เราต้องไปวิ่ง ไป1 เมตร 3,000 เมตรเอง เจอบ้านแล้ว 3-2 ก้อนจะไหวเหรอวะ ถ้าไม่ไหวก็ต้องใช้ กระดาษ บ้าน ที่ไม่มีประโยชน์ พักเบรกกันดีกว่า รอให้ถึง ตี 3ตีโดน
มา
เนี่ยเสียงเพลงอะ พระจันทร์สีแดง นี่จริงด้วยพระจันทร์สีแดงแวมไพร์ เจอ ศพแวมไพร์ขายได้
สองตัวเลย
อะไรวะนะ ซอมบี้ ศพแวมไพร์สองตัวนี้นะ เชื้อเพลิงจะหมดแล้ว ต้องการบ้านเราจะไปปล้นบ้าน บ้านเจอบ้านแล้ว เชื้อเพลิงผมไม่ไหวแน่นอน เบรก บ้าน เอาไปด้วย เอาไปทำเป็นอาวุธ เราไม่มีอาวุธ ตาย ตาย ไป เราไม่เอากาน้ำชา เพราะกาน้ำชามันเป็นขยะ มาดูกันว่าเราได้อะไรมาบ้าง ได้เชื้อเพลิงมา ท่อนหนึ่ง นี่ เราต้องไป ไปเรื่อยๆ โอ้ย หมู่บ้านเฮ้ย เมื่อกี้เห็นบ้านว่าจะจอด แต่เจอหมู่บ้านข้างๆ รู้สึกว่า ไหนเนี่ย มา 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 เออ ซอมบี้เยอะๆ เฮ้ย มันเข้ามาได้ไงวะ เฮ้ย มันเข้ามาเป็นด้วย ห่วย กวกแม่ง แค่นี้แหละ โหย เด็กเหี้ย